เสือ หนูเคยถามตัวเองไหมลูกว่าหนูเป็นแมวหรือเป็นหมู
เป็นแมวสิ
อ้วนเลย อันนี้หันหลังมานี่หันหน้ามาให้คุณผู้ชมดูหน่อยเร็ว หันหน้ามาให้คุณผู้ชมดูหน่อยเร็ว ไหน เสือ ดูพุงนี่ดิ เขินเหรอ เขินอะไรเสือ
เรียกทำไมเนี่ยขยันเรียกจังเลย
อันโนอันโนโนโนอันโนโนโน อ้วนหมดแล้วดูดิ <laughs> อ้วนอ้วนเลย เป็นแมวหรือเป็นหมูอะลูก ไหน ทำไง
พามาถ่ายด้านนี้อีกเหรอเนี่ย
ทำไง
โอ้โฮ ถ่ายทุกด้านเลย
ใช่ไหม วิดีโอเนี่ย อยู่เป็นแมวไม่ใช่หมู โอ้ยโอ้ยโอ้ยดมกล้องดมกล้อง
คือยายเนี่ยดมดมดม อืม
เนี่ยอะไรโคตรอ้วนเลย อ้วน ไอเสืออ้วน มันหนาวอะช่วงนี้